ดีนะคะ นี่ก็มาอยู่กับช่อง ShimaCh เช่นเคย เฮ้ย วันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ THP ไทยนะคะ ลืมไปมีเซิร์ฟนี้อยู่ โอเคบัดเดเป็นใครคะ ในนี้มีกี่คน อุ้ยเฮีย มีสว่าไอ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 กูไม่รู้กูไม่ชี้ โอเคค่ะเซิร์ฟนี้ก็จะ สร้างเกือบสวย บริเวณภายรอบสวยนะคะ แต่ what this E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  ดึงกูมาทำไม กูเกลียดมึง มิซาว่าซาซากูไม่อยากเจอมึงก็เพราะอย่างเงี้ย อาเบะ ไอไอไอ ไอไอไอ อี มันลืม เขาลืมชื่อมันแล้ว เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยนี่นี่ โอ้ยเกือบไม่รอด กูชนะค่ะ กูขอไปแป๊บนึง เดี๋ยว เดี๋ยว spawn ทับ spawn เอ๊ะ เรียบร้อยแล้วกู SPAWN นะคะ ไปเลยกูไม่อยากอยู่ โอเคจัดให้ ทาง อุ้ยเหมือนเอาเลสโตข้างล่างนะ ด้วยความเกือบปรารถนาดีจากกู โอเคค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไร ไว้เนาะหรือเปล่า ค่ะน่าจะเป็นพวกแบบชื่อเจ้าของเซิร์ฟอะไรอย่างงี้เปล่า แอดมินอะไรอย่างงี้ ผมว่างบอกไม่ได้ค่ะ ว่างบอกไม่ได้ครับ อุ๊ยเจอกล่อง ของขวัญบ้านพ่อมึงเราทำกันอย่างนี้เหรอ หนูจะเอากล่องอ่ะ กล่องในกล่อง อันนี้น่าสนใจเนาะ ไม่มีคนกล่องแล้วก็อุ๊ย มันหาเองได้ โอ้โห โดนหลอกชัดๆเลย อีพวกนี้แม่เหมย โอเคค่ะ ก็จะ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะคะ ก็ จะไปฝั่งนู้นกันค่ะ เย้ ที่นี่คืออะไรคะ มาเป็นช่องเลย อ๋อ น่าจะเป็นที่ซื้อของนะคะ shop นั่นเอง shop นะคะ กูไปฝั่งไหนมาบ้างแล้ว ฝั่งนู้นไปแล้ว โอเค น่าจะเป็นฝั่งนี้ที่ยังไม่ได้ไปนะคะ น่าจะเป็นที่ warp นะคะ ก็นั่นไงกูว่าละ อันนี้ก็จะเป็น warp ลอยได้ <laughs> ก็จะเป็น เอ๊ะ บล็อกหายไปต่อหน้าต่อตา warp home zone แล้วก็ warp ตัดไม้นะคะ อันดับแรกในการใช้ชีวิตคือตัดไม้ถุยไม่ใช่ ลองไป warp ลอยได้ ลอยได้ อุ้ย ลอยได้ มึงพากูลอยจริงๆ ยังไม่ตายด้วยนะ แม่งเกรียน แกล้งกูนิสัยไม่ดี เราไปคนไม่ได้ว่าไปไหนดี มึงไม่ใช่ มึงว่าไปลอยได้ใช่ไหม โอ้ดูคนลอยได้ โอ้ย เอามึงไม่ตายทำไมไม่ตาย เอาไปว่าไปที่ตัดไม้กัน กูรู้เลยคนสร้างไว้ที่ตรงสร้างที่ตัดไม้รู้ไหมใครสร้าง มิซาวะซาซาหรือน้องมิสนั่นเอง จำชื่อแม่งได้แล้ว เห็นไหมบายมิซาวะเห็นปะ กูจำมันได้ว่ามันต้องเป็นคนทำ ตั้งแต่หลายๆเซิร์ฟแล้วแม่งจะสร้างที่ปลูกต้นไม้ตลอด แต่ไม่รู้เป็นไรกูชอบไม้ขาว เหมือนไม้หาย ไม้หายไปไหนอันนึง เฮ้ยแม่งโชว์ให้คนอื่นเห็นไปแล้วไม่ทันละ ไอ้มิซาวะซาซา ขำพี่ผู้ฮะ ขำเชี่ยอะไรกู ควย ไอ้เหี้ยแม่งบล็อกหาย สร้างบ้านไม่ได้ร้องไห้ฮือไอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว มึงมาจากไหน กูก็ว่าแล้วไม้แม่งหายไปไหนหมด รักนะคะน้อง ขอบคุณค่ะ <laughs> ใช้ให้กูได้มากเลยกูไม่ตัดแม่งไอ้เหี้ย หมดลมเลย โอ้โห แล้วแม่งก็แดกเงินกูอีกแล้ว รักไม้ขาว แล้วก็ปล่อยให้แม่งปลูกกันต่อไปนะคะ ไม้ขาว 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 เฮ้เฮ้เฮ้ ตอนนี้ข้างไม้ขาวมากไม่รู้เป็นไร ไม้ขาวมันสวยไงเวลาสร้างบ้านตกแต่งอะไรนี้ แล้วเราจะตัดแล้วเราก็จะไม่ปลูกคืนนะคะ เราจะเกรียนเซิร์ฟนี้เพื่อให้มันแบนเรา มันเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวนะคะ แล้วก็อย่าทำตามนะคะ เพื่อคุณจะได้มีสิทธิ์เล่นในเซิร์ฟนี้ต่อไป คุณก็อย่ามาเกรียนนะคะ พี่ฟูอะไรเลย ไม่มี พี่ฟูอะไรเลย นั่นไงแม่งด่ากูแล้วปลูกคืนด้วย ไม่ ไม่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  บอกให้กูปลูกคืนใช่ไหมไม่ เอ้ย เหี้ยอะไรไง ไม่และไม่กูปลูกขึ้นเอง โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย เย้มีต้นไม้ให้ตัดจนได้ เสร็จโก อย่าถามเอาต้นไม้ไปเยอะทำไม ก็จะสร้างบ้านเป็นวิธีการลกรากสร้างบ้านนะคะอีเหี้ยติดหัว เย้ หนุกจังเลยตัดไม้แล้วมีคนปลูกคืนให้ มีความสุขจริงๆเลย เย้เด้อ คิคิคิ อะคิอะคิอะคิ แล้วกูก็จะเกรียนเซิร์ฟนี้ต่อไป เพื่อให้มันมาจัดการนั่นไงมันต้องมาจัดการกันเอง โอเค <laughs> แล้วไม้ก็โดนไปแล้ว ไม้โดนกูทุบไปแล้วเรียบร้อย เอาวางคืนให้อุตส่าห์เป็นเด็กดีวางคืนให้ อีเธอ โอเคถ้าถามว่าไม้ดำมีดีอะไร มีค่ะเอาไว้ตกแต่งบ้าน เพิ่มแสงกับไม้ขาว ต้นเล็กไม่เอา จะเอาต้นใหญ่ๆ ก็แคสยาวๆกันไปเลยเนื่องจากไม่ได้ลงคลิปมานาน10 กว่าปี มันเกี่ยวไหม กูว่ากูก็ลงเกือบทุกวันนะ ถ้าไม้หมดเมื่อไหร่จะแวะมาใหม่นะคะ ไอ้คนปลูกว่ามึงไม่ต้องมาแล้วไอ้สัส แล้วมึงจะไปวางทำไมขอบใจ ปลูกปุ๊บกูตัดปั๊บ ทำลายธรรมชาติ ทำลายทำ เอ้ยเหมือนติดบั๊กไอ้เหี้ย อุ๊ยเต็มหน้าเต็มตากูเลย ไอ้ฟรวย นี่อันนี้ปลูกคืนให้ อุตส่าห์จิตใจงดงามอะปลูกคืน จิตใจอุตส่าห์งดงามใจดี มีจิตใจเมตตา โอเค ปลูกคืนให้ก็ได้อะยอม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  ปลูกคืนให้ละ เคยังเคยัง ขอตัดไม้ขาวอีกสี่อันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอดีเป๊ะ เออเฮียแล้วมันก็เข้าตัวกู โอเค ไม้ดำได้กี่อะไร21อันเอง ไอ้เตี้ย ปลูกเร็วๆ คือทำร้ายมันก็ปลูกนะคะ โอเค เฮ้ยมันยุ่งเลยกู เอาแม่งตัวล่องหนไอ้สัส ไอ้เหี้ยติดต้นไม้ เย้ เย้ ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย อ่ะปลูกคืนให้จิตใจกูดี ปลูกคืนให้จิตใจกูดี กูเด็กดีทุบให้ และกูก็จะทับสปา ทับนะคะ จำแม่นๆ SPAWN และกูก็พิมพ์ผิดอีกเช่นเคย SPAWN เอ๊ะทำไมมันไม่นี่ให้กู SPAWN กด W แล้วมันไปเป็นตัว A แทนอะ แม่งโรคจิตมาก ว่าไปนี่ เดี๋ยวจะมาว่าไปได้กันนะคะ ตายเหี้ยไม่ตาย ถือเป็นเรื่องที่งามมากเลยอะค่ะ แล้วกูก็มาผิดด้านผิดทาง กูเมา กูเมา โฮมโซน เยสเดอร์อุ๊ย ไอ้เหี้ยใครวะ มีหนองมิสว่านะคะ โอ้ทางสนน ทางสนน งงไหม โฮมอะไร99โอ้โห บ้านเดียวกันโอ้ต้นไม้ เนี่ยค่อยถอยหลังเดินเฟี้ยวเฟี้ยวมากเลย ถอยหลังเดินไอ้เหี้ย สร้างบ้านได้ไม่สมประกอบเลยสักคน ไปทำโฮมโซนหนึ่งใหม่ ทำไมกูจะสร้างบ้าน พอกูจะสร้างบ้านเสร็จทำไมตบแม่ง โลเลี้ยวซ้ายอะเลี้ยวขวา อะเลี้ยวซ้ายอะเลี้ยวไปจิ๊บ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 อือหือ เลี้ยวไปไหน ตรงนี้สร้างอะไรดีเอ่ย ลองวางดิ เออวางไม่ได้ วางไม่ได้จริง แม่ไม่เคยรักจริง เดี๋ยวจะทอดทิ้ง วางแล้วก็ไม่ได้ มากขนาดนี้ กูแจกไม้ไง ไอ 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 ที่อะไรเนี่ย ทุบหน่อย กูจะทุบให้มึงได้ไหม ไม้นี่พอได้นะ แต่ไอเนี่ย มึงก็ใช้มือมึงทุบได้ปะ ไอ้โรคจิต กูจะทุบให้มึงได้ไหมเนี่ย น่าเกลียดว่ะ น่าเกลียด แล้วไม่ทำสักไก่โพ้น ไม่สวย มีทำกาก มีทำไม่สวย เลยนะจ๊ะ กูแก่แล้วมึงก็รู้ว่าแม่งก็10เอง ปีนี้มันก็11แล้วมั้ง กู13มีทำไม่สวยเลยนะจ๊ะ แนะนำ แนะนำ กำ นั่นไง พอกูพูดปุ๊บมันก็นี่ใหม่ คุณมีคุณวางแบ็ค <laughs> วางบล็อกไม่ใช่เหรอ วางแบ็ค ไอ้เหี้ย คิดไม่ออก มา มาเดี๋ยวพี่ช่วย และแล้วแม่งก็ให้เกมโหมดกู <laughs> โดนกูหลอกจนได้นะคะ ณ จังหวะนี้ช่วยมันได้ ไม่ช่วยมันคงเป็นไปไม่ได้ แล้วก็จะเอา ยกบล็อกออกมานะคะ บล็อกทั้งหมดทั้งมวลที่มีนะคะ ก็จะใช้บล็อกที่ควรจะใช้ ชิบหายละ น้องไข่มันยิงเชี่ยอะไรวะ อ่ะ อันนี้ไงกูหามา10 กว่าปี แล้วก็มีบล็อกนี้ โอเค เดี๋ยวตบเลย ตรงไหน ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เปล่า นะ ไปตายเหอะ จะไปตายหาตายโหงที่ไหนก็ไป ให้เป็นสองบล็อกก็ได้นี่ อย่างนี้ แล้วก็ จะปิดตรงนี้ บล็อกแสง จะปิดทับด้วยกระจก แล้วก็ สแลบเหรอ สแลบไว้ทำอะไรวะ เออ ไอ้เหี้ยกูเมา สแลบไว้ทำอะไรวะ อุ๊ย สแลบไว้ทำอะไรวะ อ๋อ กูจำได้แล้วครับ สอง สาม สี่ ห้าเนาะ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชิป ชิป อีแฮม อีแฮม ฮะ อีแฮม อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ อย่างนี้ ไม่ใช่ อย่างนี้ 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 เอาตรงนี้ออก อย่างนี้ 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 เฮ้ย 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 มันเคลียร์กันได้ป่ะเพื่อน หนูไม่เอาอย่างนี้ แม่ง ไม่กลัว อีห่าเนี่ย โอเค ทุบบล็อกตรงนี้ออกกันทำเพื่อ ตบหน้าหันเลย แล้วคุณจะสร้างตรงนี้ขึ้นมาทำเพื่อ ถ้าคุณจะสร้างหาสร้างให้ถูกที่นะคะ เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย อย่างนี้ก็ได้ เออ ทุบตรงนี้ออก แบตเหลือ 1% จ้ะ จะไปไหนก็ไป หนึ่ง สอง โอเค คลิปนี้แม่งยาวมาก 20 นาทียาวนาน ยาวนานแต่การเกือบรอคอย อย่างนี้ดีกว่า โอเค อย่างนี้ อย่างนี้ โอเคนะ แล้วนี้ เดี๋ยวนะ กระจก พอกระจกแม่งหมดอะเทกระจก เทกระจก โอเค เรียบร้อย นี่โรงแรมเหรอ ถ้าเป็นโรงแรมคุณหัดใช้ประตูแบบ มันมีแต่แบบนี้เหรอ มีแต่โอ๊กดอเนี่ยนะ เฮีย นิสัยมาก คนสวยที่สองแหวะ แหวะ เฮ้ย ดูจากวิธีการสร้างแล้วแม่งทางสร้างไม่ทันด้วย โอ้โห เออเออ เอ้ย มึงจะสร้างโรงแรมยังไง เป็นแอดเท่านั้น แอดเท่านั้น เออ มึงยังไม่รู้จักแอดนะคะ ช่างแม่มค่ะ ถ้าคุณจะสร้างอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะคะ อย่าลืมปลูกต้นไม้หน้าโรงแรมนะคะ ออกไอเดียดีมาก อย่าลืมปลูกต้นไม้หน้าโรงแรมนะคะ หน้าโรงลม ลงแรด ลงแรด อย่าลืมปลูกต้นไม้หน้าโรงแรมนะคะ เพราะหนูจะปลูกต้นไม้ตรงนี้ค่ะ <laughs> เอาแบบคลาสสิกคลาสสิกเว้ย อย่างนี้ แอดทำไงอะ อย่างนี้ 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 แล้วก็ ใบหมากใบพลูนะคะ หยิบออกมาเลย อย่างนี้ แปะแปะ ถือว่ารักธรรมชาติกันเลยทีเดียวนะคะ นะคะ รักจัดหรือรักสัตว์ เอาแค่คุณ ตรงนี้สี่บล็อก หนึ่ง สอง เห็นไหมบล็อก บล็อกนี้เหรอ เอ้ยสะดุ้งหมด ก็ตรงหมดนี่ เอ้ยเดี๋ยวนี้มาแล้ว แบะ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 ติดหน้ากู อะไร ช่วยเบื่อก็มาช่วยดิ เออ แล้วมึงจะให้ช่วยช่วยก็ช่วย หรือไม่ให้ช่วยเอออย่างนี้ก็สวยเว้ย ใครสร้างว่าสวยชิบหาย โคตรหลงตัวเอง แนะนำให้คุณสร้างทางเดินนะคะ สร้างทางเดินแบบสวยหรูหรานะคะ แบบจินตลาพูนลาภอะไรอย่างนี้